DinoBox สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการติดตั้งกับ Honda Civic FC นะครับ มาดู อันนี้ผมต่อไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานเลยนะครับ อันนี้เป็นโหมด เอ ไอ นะฮะ เอ ไอ จะทำงานออโต้ฮะ ดูรอบฮะรอบมาไวๆเลยครับ โหมดต่อไปฮะ โหมด F ครับ F คือโหมดคันเร่งไฟฟ้าแบบปรับแมนนวลนะฮะ มีด้วยกัน เก้าสิบเก้า ระดับนะฮะ มาดู ผมจะเหยียบรอบไว้ที่พันกว่าๆนะฮะ ถ้าผมจะกดระดับเลือกเอานะฮะ ดูรอบกวาดครับ เข็มรอบดูฮะ โหมดต่อไปฮะ โหมด S ครับ เป็นโหมดปิดควันนะ ใช้สำหรับรถดีเซลฮะ โหมด H โหมดหอบครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆไม่ได้ใช้ฮะ เขาปิดไว้ที่ศูนย์ โหมด U เป็นโหมดล็อกรอบ เหยียบรอบที่ต้องการไว้นะ แล้วก็ปุ่มสเต็ปหนึ่งที รอบที่ต้องการก็จะล็อกไว้นะฮะ วิธีการออกจากโหมด U นะครับ กดสเต็ปหนึ่งทีหรือแตะคันเร่งเบาๆนะฮะ ก็ออกแล้วครับ โหมดต่อไปโหมด L เป็นโหมดล็อกกันขโมยขาคันเร่งนะฮะ กดสเต็ปสองที L กระพริบนะฮะ คันเร่งใช้งานไม่ได้ฮะ โหมดนี้เราดับเครื่องสตาร์ทเครื่องใหม่ก็ยังล็อกอยู่นะฮะ วิธีการออกจากโหมดนี้ กดสเต็ปสองครั้ง อ่าคันเร่งก็จะใช้งานได้ปกติ โหมดต่อไปโหมด E เป็นโหมด Eco ประหยัดน้ำมันนะ คันเร่งก็จะหน่วงหน่อย แต่เมื่อเราเหยียบคันเร่งเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเร่งแซงได้นะฮะ โหมดต่อไปโหมด O โหมดการลื่นไถล ใช้งานได้ทุกโหมดนะครับ ไฟไม่เด้งไม่โชว์นะครับ นี่ครับ ไฟไม่เด้งไม่โชว์ครับ โอเคครับ DinoBox ขอขอบคุณครับ